อีสานมีต้นทุนหลายเรื่องนะคะ ทั้งเรื่องวัตถุดิบ เรื่องความคิด เรื่องนิเวศ รวมไปถึงเรื่องคนในพื้นที่ภาคอีสานด้วยค่ะ จะต่อยอดอย่างไรโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ วันนี้คุยกันเพิ่มเติมกับคุณธเนศเนินทรายนะคะ จากทีม Dark Room Filmmaker นะคะ และเป็นผู้กำกับ music video จากขอนแก่น ที่สำคัญพี่เนทเป็นหนึ่งในวิทยากรค่ายอีสาน summer camp ที่ผ่านมาด้วยนะคะ สวัสดีพี่เนทค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะ เห็นพลังของน้องๆ สิบสอง ทีมแล้วออกมาเป็นหนังที่เดี๋ยวเราจะได้ชมกันเนี่ยค่ะ
ก็ต้องบอกว่าในเวลาที่จำกัด สอง วัน สอง คืนเนี่ยฮะเอ่อการที่น้องๆได้เรียนรู้ เรื่องการทำหนังเรื่องการเขียนบท
อืม
เรื่องการถ่ายทำเรื่องการตัดต่อเนี่ย แล้วก็ทำหนังออกมาได้โชว์ทั้ง สิบสอง ทีมเนี่ย ถือว่าเป็นอะไรที่มันก็กดดันเนาะหมายถึงว่าเวลามันจำกัดเนาะ แล้วก็พื้นฐานของน้องแต่ละทีมไม่เท่ากัน
ค่ะ
จะมีคนที่เป็นบ้าง คนที่ไม่ไม่เป็นเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าการที่ทำให้เขาสามารถ final งานแล้วเอาออกมาโชว์คนอื่นได้เนี่ย หนึ่งเลยมันมันทำให้เขาภูมิใจ แล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่าเขาทำได้นะอะไรเงี้ย
อืม
แต่ถ้าทำให้มันค้างค้างคาคาหรือว่าเรียนรู้ไปแล้วไม่ได้เอาไปทำเขาก็จะไม่มีหมุดหมายว่า
อืม
เออ มันสามารถเป็นชิ้นเป็นอันได้ครับ
แล้วโปสเตอร์หนังด้านหลังเราสองคนเนี่ยคุณผู้ชม อันนี้คือผลงานของน้องๆจาก สิบสองทีมคือมันมันมืออาชีพมากใช้คำนี้
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
เขาออกแบบกันเองทั้งหมด
เป็นการออกแบบของน้องๆกันเองครับดดูดี
process ในการเรียนรู้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคะ ตอนที่พี่เนทไปเป็นวิทยากรแล้วเห็นพลังของเด็กๆเนี่ยเขาเขาอยากไปต่อไหมกับอุตสาหกรรมนี้มันค่อนข้างท้าทาย
ต้องบอกว่าเออการที่มีกิจกรรมแบบนี้มันทำให้เหมือนเขาได้เรียนรู้ตัวเองด้วย
ค่ะ
ว่าเขาอยากทำหรือเขาไม่ได้อยากทำอะไรเงี้ยโดยส่วนตัวแล้วเคยทำแคมป์หรือทำเอ่อกิจกรรมเวิร์กช็อปแบบนี้มาตั้งแต่ประมาณปี สองพันสิบเอ็ด
โอ้
แต่พอมาทำแคมป์เนี้ยเราก็ ทีแรกตั้งคำถามนะว่าทำทำแล้วยังไงทำแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเด็กพวกนี้เขาไปต่อหรือเปล่า
ค่ะ
เราก็เลยลองมองย้อนกลับไปที่ปี สองพันสิบเอ็ด
อืม
หรือว่าปีเอ่อประมาณสิบกว่าปีก่อนก็มีอีกแคมป์หนึ่งเงี้ยฮะ ก็เลยเพิ่งรู้ว่าอ๋อเด็กๆจากแคมป์พวกนั้นเน่ย เขาโตมากลายเป็นผู้กำกับภาพในอุตสาหกรรมซีรีส์ โตมากลายเป็นผู้กำกับภาพในอุตสาหกรรมโฆษณาในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ คือเด็กจากแคมป์ผมก็เลยพอจะสันนิษฐานได้ว่าอย่างน้อยๆเด็กในแคมป์นี้ต้องมีต้องมีหลายคนแหละ
อืม
ที่เขาจะโตไปในอุตสาหกรรมนี้ได้ครับ
ค่ะซึ่งจริงๆแล้วถ้าจะหวังให้หลักสูตรในโรงเรียนมันมีอะไรแบบนี้อาจจะยาก
มันยากเพราะว่ามันมันอาจจะตาม
มันก็จะ
ตามกระแสตามอะไรไม่ทันตามเทคโนโลยีไม่ทันเพราะมันจะต้องรอระบบระเบียบแต่ว่า
ค่ะ
หน่วยงานที่จะเข้าไปส่งเสริมหรือว่ากิจกรรมที่เข้าไปส่งเสริมแล้วก็ส่วนเอกชนที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ย มันทำให้เด็กๆเขาตามทันทั้งเทคโนโลยีทั้งเทรนด์ทั้งทั้ง วิธีการใหม่
ค่ะซึ่งซึ่งตอนนี้คนสนใจอีสานมากๆทั้งอุตสาหกรรมหนังอุตสาหกรรมเพลงทุกอุตสาหกรรมคนสนใจอีสานมากๆพี่เนทเห็นโอกาสอะไรไม่ใช่โอกาสของเศรษฐกิจในภาพใหญ่นะโอกาสของคนอีสานจริงๆอ่ะ
ๆครับ ครับ ส่วนหนึ่งคือคำว่าอีสานเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมที่มันเป็น มันเป็น culture ที่มัน mass ที่มันจับต้องง่ายอะไรเงี้ยฮะจริงๆเทียบกับภาคอื่นก็ผมว่าก็พอๆกันแต่อีสานอาจจะดู อาจจะดูแบบสนุกหน่อยอะไรเงี้ยฮะมันเลยเป็นซอสหรือมันมันเป็นวัตถุดิบที่ดีสำหรับคนในท้องที่ถ้าถ้าคุ้นชินที่จะหยิบไปใช้ในการเล่าเรื่องถ้าเราสังเกตว่าอุตสาหกรรมหนังต่างประเทศเขา อย่างเวลาเราดูหนังเกาหลีอย่างเงี้ยเราไม่รู้หรอกว่าเออ story เนี้ยมันอยู่ในจังหวัดอะไร
อ้อ
มันอยู่ในภาคไหน
ค่ะ
ในมุมมองคนเกาหลีมันคือภาคไหนของเขาอะไรเงี้ยบางทีเราไม่รู้แต่ภาษาหนังมันเป็นภาษาสากล
อืม
เราจะสังเกตได้ว่าหนังอย่างสัปเหร่อเองเนี่ยก็เป็นหนังอีสานนะแต่ว่าสามารถสื่อสารได้เป็นสากลมันไม่ได้รับการยอมรับหรือการดูแค่เฉพาะกับกลุ่มคนอีสานแต่เป็นกลุ่มคนทั่วประเทศ
ค่ะ
อืมหรือแม้กระทั่งหนังของเกาหลีเองอย่าง The Parasite เงี้ยฮะที่ไปได้รางวัลออสการ์ในต่างประเทศเพราะว่าอะไรเพราะเขาสื่อสาร ด้วยภาษาหนังที่มันเป็นสากลเพราะฉะนั้นโอกาสของการที่หนังอีสานจะโตขึ้นไปเนี่ยมันก็มีอยู่มากเพราะว่าเออมันมีวัตถุดิบในพื้นที่แต่ไม่ได้แปลว่าคนอีสานจำเป็นที่จะต้องหยิบเอาวัตถุดิบนี้ไปใช้ซะทีเดียว อาจจะหยิบบางส่วนอาจจะไม่ได้เล่าเป็นภาษาอีสานอาจจะเล่าเป็นภาษากลางก็ได้ครับเพราะฉะนั้นโอกาสมันอยู่ที่ว่าเออทั้งภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็กลุ่มคน
อืม
รวมตัวกันมาทำกิจกรรมหรือว่ามาคอยจุดประกายให้ให้ให้ทรัพยากรบุคคลที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย เขา มองออกไหมว่ามันสามารถเอาไปทำได้เกิดผลได้จริง
เอาของดีไปทำให้เป็นภาษาสากล
ๆใช่ครับ
ให้เข้ากับเทรนด์สากลได้ยินมาว่าอีสานมีพื้นที่สร้างสรรค์เห็นบอกสิบจังหวัด
ครับ
มันตรงนี้มันจะช่วยด้วยไหมคะสิบมันก็ไม่ครบทุกจังหวัดนะนะ
มันมันมันต้องประกอบด้วยจริงๆแล้ว ถ้ามองย้อนกลับไปตอนที่ผมเข้ามาศึกษาเรื่องพวกนี้ด้วยตัวเองเนาะจริงๆไม่ไม่ได้เรียนจบทางนี้มาเนาะ
ค่ะ
ศึกษาด้วยตัวเองตอนอายุสามสิบ ก็ยังสามารถขึ้นมาทำได้เพราะฉะนั้นการที่มีพื้นที่ที่เป็น center เนี่ย
ค่ะ
มันทำให้เรารู้ว่าเออเราจะไปหาข้อมูลได้ที่ไหนถ้าย้อนกลับไปประมาณปีสองพันสิบตอนที่ผมลาออกจากงานมาศึกษาเรื่องพวกนี้ผมไม่รู้เลยเพราะมันไม่มี
อืม
มันไม่มีพื้นที่พวกนี้
อย่างน้อยมีในอีสานก็ดีกว่าต้องไปที่กรุงเทพใช่ไหม
ใช่ใช่มันก็ใกล้ขึ้นแล้วก็เรารู้ที่ที่เราจะไปหาข้อมูลได้ประมาณนี้ครับทำให้คนที่สนใจพุ่งเข้าไปหาได้มีคนคอยช่วยเหลือหรือว่ามีมีมีเอ่อกิจกรรมที่คอยช่วยเหลือเรื่องพวกนี้
ค่ะ อ๋อพื้นที่สร้างสรรค์สิบจังหวัดที่ว่าเนี่ยกระจายตัวอยู่ในภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยรวมถึงในพื้นที่ภาคอีสานด้วย
ครับ
นะคะทีนี้จุดหนึ่งที่พี่เนสพูดมาเมื่อสักครู่คือการสนับสนุนจากหน่วยงานจากองค์กรที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ครับ ครับ
ตอนนี้ภาพของคำว่า ซอฟต์พาวเวอร์ ภาพของการสนับสนุนอุตสาหกรรมสร้างสรรค์เอาเฉพาะหนังก็ได้ค่ะมันมีรูปธรรมหรือยังมันผ่านมาครึ่งปีแล้ว
อืม เออส่วนหนึ่งคือเรามองเห็นกลุ่มคนที่ทำงานในอุตสาหกรรมภาพยนตร์นะครับรวมตัวกันเป็นสหภาพ
ค่ะ
อย่างเช่นเออ สมาคมผู้กำกับ ภาพยนตร์แห่งประเทศไทยภาพยนตร์ไทยอย่างเงี้ยสมาคมคนตัดต่อ
ค่ะ
แล้วก็สมาคมส่วนอื่นของคนในอุตสาหกรรมทั้งถ้าถ้าเราพูดถึงภาพยนตร์มันรวมไปถึงเอ่อหนังหนังโฆษณาแล้วก็มิวสิกวิดีโอหรือว่าซีรีส์หรือว่าเออละครเองก็ตามครับมันมันเป็นระบบนิเวศเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยส่วนที่จะทำให้เรื่องพวกนี้มันพัฒนาขึ้นก็คือเอ่อการดูแลเรื่องสวัสดิภาพของอุตสาหกรรม
ค่ะ
เราจะมักจะได้ยินคนกองถ่ายเขาเรียกอะไรตัดพ้อนิดนึง ว่าคนกองถ่ายเอาจริงเขามีสวัสดิภาพในเรื่องของแรงงานเนี่ยน้อยกว่าสาวโรงงานซะอีกนะครับ <laughs> ทั้งที่ตัวอุตสาหกรรมเองมันมันสร้างมูลค่าให้กับประเทศค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งที่ต้องผลักดันก็คือเรื่องพวกกฎหมายที่คอยคุ้มครองกฎหมายที่คอย support เรื่องอุตสาหกรรมหนังแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องเทคโนโลยีเรื่องการศึกษาที่ที่เพิ่มเข้าไปมากขึ้นแต่ทุกวันนี้มันดีขึ้นครับเราจะมองเห็นมันไม่ใช่เอ่อ
ค่ะ
top down มันจะต้องรอจากข้างบนลงมาแต่เป็น bottom up ก็คือคนในคนในกองถ่ายคนในอุตสาหกรรมเขาสามารถแบบรวมตัวกันแล้วก็ส่งเสียงถึงกันได้
อืม
แล้วก็ทำการปรับปรุงมาตรฐานในการทำงานกองถ่าย กันเองด้วยครับ
ทั้งหมดนี้ยังไม่มียังไม่มีสัญญาณว่ามันจะถูกยกระดับเรื่องของคนเรื่องของแรงงานในอุตสาหกรรม
มันมันมันพอจะมีสัญญาณ <laughs> มันพอจะมีเสียงที่ดังขึ้นแล้วก็แล้วก็แต่มันยังขาดความชัดเจนแค่นั้นเอง
ค่ะคือคือเราคุยกันมาตั้งแต่ต้นรายการทั้งภาพที่แฟร์เอาให้คุณผู้ชมดู
ขาดความชัดเจน
แล้วก็สิ่งที่พี่เนสเล่าเนี่ยคนสำคัญมากเลยค่ะ
ครับ
คำว่าซอฟต์พาวเวอร์คงไม่สามารถคิดได้ว่าอุ้ยเศรษฐกิจมันจะโตเท่าไหร่ถ้าไม่พัฒนาคน
อืม
คนที่ว่าพัฒนาแต่ต้นทางนะให้เขาสามารถสร้างสรรค์ได้
ครับ ครับ
และพอเขาเข้าไปสู่อุตสาหกรรมต้องมีมาตรฐานที่ทำให้เขาเป็นคนทำงานคนหนึ่งที่สามารถ ยืนอยู่ได้แบบมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อะไม่ถูกลิดรอนสิทธิเสรีภาพ
ครับ
แล้วก็มีสวัสดิการที่ดี
ครับ
อันนี้เป็นโจทย์สำคัญสุดท้ายเลยสักหนึ่งนาที
ครับ
สัญญาณจาก การขึ้นเวทีซอฟต์พาวเวอร์ด้วยของคุณอุ๊งอิ๊งนะคะ
ครับ ครับ
ล่าสุดที่ผ่านมาในพื้นที่ภาคอีสานนี่มันกำลังบอกอะไรในมุมของพี่เนส
เออ ผมมองว่ามันเป็นเรื่องดีที่ที่ภาครัฐมาสนใจอุตสาหกรรมที่เป็นครีเอทีฟหรืออุตสาหกรรมสร้างสรรค์นะครับแต่ว่าประเด็นส่วนหนึ่งก็คืออย่างอย่างอย่างที่บอกก็คือ โฟกัสไปที่คนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเออถ้าเราโฟกัสไปที่ของเนี่ยโฟกัสไปที่
ค่ะ
Product มันคือการขายของมันไม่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 เชิงว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์แต่ถ้าเราโฟกัสไปที่คนไปไปช่วยสนับสนุนให้เขาสามารถผลิตสินค้าหรือว่าเอ่อทำทำเอ่อ เอ่อสิ่งที่เป็นผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์ขึ้นมาได้เนี่ยตรงเนี้ย วันดีคืนดีมันก็จะกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์เองเราไม่ต้องไป force มันว่าอันนี้คือซอฟต์พาวเวอร์เพราะว่าถ้าในความหมายมันจริงๆแล้วมันคือการที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือวัฒนธรรมวัฒนธรรมใดวัฒนธรรมหนึ่งเนี่ยเออได้รับการได้รับความนิยมเป็นวงกว้างโดยตัวของมันเองเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าพื้นฐานแล้วคนที่ผลิตเนี่ยคนที่สร้างสรรค์ขึ้นมาเนี่ยเออมีเทคโนโลยีที่ดีมีการส่งเสริมที่ดีเนี่ยเขาผลิตออกมาเรื่อยๆมันก็ทำให้ความถี่ในการที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้
อืม ค่ะ
มันมันมากขึ้น
อืมอืม
มันเร็วขึ้นครับ
ค่ะ ทั้งหมดนี้เห็นพลังของคนทำงานในอุตสาหกรรมนะคะ เห็นความตั้งใจของคนใหม่ๆ ที่จะเข้าไปเติม แต่คุณผู้ชมทางบ้านจะเป็นส่วนหนึ่งได้ในการพาซอฟต์พาวเวอร์พาความคิดสร้างสรรค์เหล่านี้กระจายไปได้ด้วยการร่วมไปสนับสนุนนะคะ
ครับ
อย่างงานล่าสุดเราประชาสัมพันธ์เลยค่ะ หนัง สิบสอง เรื่องที่เห็นในโปสเตอร์ด้านหลังเราสองคนนี้ จะถูกไปฉายที่ เอฟ เอ Theater คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ กับงานเทศกาลอีสาน Creative Festival สองพั พันยี่สิบสี่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้ คุณผู้ชมไปร่วมกิจกรรมได้ค่ะ ในงานเขามีคอนเซปต์ว่าสะออนเด้ผสมอีสานต่อยอดเติบโตสะออนเด้คือไงสะออนมากๆ
แปลเป็นภาษากลางไม่ถูก
แปลเป็นภาษากลางไม่ถูกซะละ เรียกว่า
เอ็นดู
เอ็นดูอ่าเอ็นดูคุณผู้ชมเอ็นดูน้องๆ
อ่า
ก็สามารถไปร่วมกิจกรรมกันได้นะคะ
ครับ
ที่คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ แล้วก็ฝากติดตาม Facebook Fanpage อีสาน Creative Festival ค่ะ ทั้งหมดคือคุณเล่าเราขยายสัปดาห์นี้นะคะ ลาคุณผู้ชมไปเลยพร้อมกับพี่เนสนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ